รังผึ้งครับผม รังผึ้งเมล็ดหมักทั่วครับหนูนาครับผม บรรยากาศอาหารการกินของสองฝั่งโขงอูเขาอูน้ำครับ อาหารตามฤดูกาลครับพี่น้อง หลายหลายแมงแคงครับ แมงแคงปูนปูแรงครับโซนทั้งนี้ บรรยากาศครับ ปลาลุกมันก็มีหลายเด้ปลาลุก ปลาลุกปลาหน้าครับ
แปดบาทอ้าวบ่ได้ฮอดโลร้อยสามสิบเลยละเบ้าน่ะมันโลอัน
ปลาแม่น้ำโขงหลายครับผม บรรยากาศอาหารการกินครับปลาส่วนนางจักจั่นครับอันนี้นางจักจั่นที่เป็นไม้เป็นไม้เนี่ยนะครับ นางจักจั่นเฮ็ดบดที่เพิ่นหั่นแล้วก็มี เผือกครับผมเผือกหมักถั่วดินครับ เผือกหมักถั่วดินครับผม
แกงน่ะได้ลอยน้ำได้ค่ะ
<laughs> บรรยากาศครับผม อืม เผือกครับ อาหารการกิน ปลาถั่วเสียอ่อนครับผม เสียอ่อนอาหารการกินโซนเท่านี้บรรยากาศ
ราคากิน
ส้มหมูปลาครับผมส้มหมูปลากะจีปาเต้ครับพี่น้อง กะจีปาเต้ประเทศแบบสดๆเลย อืมกะจีปาเต้ครับทางฝั่งพี่น้องเมืองลาวเฮาห้องข้าวจีปาเต้ครับ อันละสามสิบบาทครับ อันนี้บังขาวหลามครับบังขาวหลามข้าวเม่า ข้าวกำเป็นบังก็มีครับที่เพิ่นแบ่งขายก็มีพี่น้องอาหารการกินสองฝั่งโขงครับ อืมมากมากใหญ่เฮียงดีครับข้าวจีปาเต้ส้มหมูอาหารการกินข้าวต้ม หมูครับบรรยากาศตลาดนัดไทยลาวครับผม หอยครับ หอยอันอันนี้ ลูกหน่อไม้ครับนอนหน่อไม้นะครับ บรรยากาศครับข้าวปูครับปูแดง ปูแดงแมงแคง มีเบิดครับหอยครับ หอยหอมครับบรรยากาศอาหารการกินสองฝั่งโขงครับพี่น้องหลายแห่งดีครับคือคืนครับโซนทะเลบรรยากาศหน้าร้านเลยครับผมบรรยากาศ หลายแห่งอีดี มากล้วยครับผมมากล้วย ผักหอมหมักแตงครับโซนทะเลบรรยากาศ อืมนี่กระดำกันเป็นถุงก็มีครับผมผู้สนับสนุนมันครับพี่น้อง ผู้สนับสนุนไม้ผักหอมได้หลายครับผักหอมครับโซนทะเลบรรยากาศส่วนน้อยผักโซนเกษตรครับ อยู่ในโซนศาลาครับพี่น้อง ขนม อาหารหลายหลายครับพี่น้องโซนอยู่ในโซนศาลาเลย สอนป้าครับผมโอ้ยผุนพี่น้องมาโดนกระสอบป้าได้ครับนี่มันเป็นยังปลาในครับ จะสอนครับผมปลา ปลาในผุนโตบอกย้ายผุนพี่น้องปลาในปลาบึกครับปลาปลาในปลาบึกปลาตองครับผม ตลาดนัดไทยลาวครับ ปลาถูก ผู้สนับสนุนบันครับพี่น้องก็รอทายอยู่ครับผม ส่วนน้อยแต่ปลาปลาแม่น้ำโขงได้ครับส่วนทางนี้ ยอดอ้อยครับผมยอดอ้อยบักพริกครับ บักพริกมะเขือ อืมส่วน ถั่วดินยังมีหลายอยู่ครับส่วงบรรยากาศ ถั่วดินมันยังมีหลายข้าวต้มครับ ข้าวต้มข้าวต้มแซ่บครับมีอากาศอาหารการกินยังมีหลายครับเผือกหลายแห้งอีหลี เผือกบักพริกส่วนหลายจะเป็นอาหารเป็นบักพริก บักเขือครับผม โซนทางนี้ส่วนหลายจะเป็นบักพริกมะเขือหลาย อาหารการกินสองฝั่งโขงครับผม ปลาโถปลาครับ ปลาปากปลาใน
ยังงามกับ ปลายังใหม่แล้วค่ะมัน
ปลาในปลาในใหญ่ครับปลาปากครับผม ผู้ ผู้สนับสนุนนะครับผมไปตูก็มีแล้วว่าครับ มัก นาวครับ หอมเขียครับผม บรรยากาศครับ แอปเปิลครับผมผักหอมครับผมส่วนบรรยากาศอาหารการกินผมมาสายในจักหน่อยบรรยากาศอาหารการกินสองฝั่งโขงครับผมภูเขาอูน้ำครับ ภูเขาอูน้ำครับอากาศเย็น มื้อนี้ของก็เลย ได้ขายดีได้จักหน่อยครับปลาหมึกย่างครับผม ปลาหมึกย่างครับ อาหารการกินสองฝั่งโขงลูกชิ้นทอดครับผม ลูกชิ้นทอดครับบรรยากาศครับพี่น้อง ลูกชิ้นทอด ภูเขาอูน้ำสองฝั่งโขงครับผม มักส้มแอปเปิลมักม่วงครับ พุทราหรือว่ามักกะทันใหญ่ครับผมองุ่นครับพี่น้อง อาหารการกินครับผม ข้าวต้มท่าน ข้าวมันไก่ด้วยครับ ข้าวต้มอันนี้ข้าวต้มหมูข้าวต้มหมูเค็มครับข้าวมันไก่ครับผม บรรยากาศอาหารการกินสองฝั่งโขงเป็นกองกองเป็นกองกองละเจ้าบาทครับเนี่ย
จ้า
กองละยี่สิบห้าบาทให้ผมจักสองกองเลยครับ
เอาไก่ต้มใช่ไหมคะ
ครับผม บรรยากาศครับมาอุดหนุนคนไหนครับอาอูเขาอูน้ำสองฝั่งโขงครับพี่น้องตลาดนัดไทยลาวครับผมมีทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดีครับ นะครับหาร้านเลยครับโซนสลา ลูกชิ้นย่างครับผม
ขายถูกแต่ไม่แถม
<laughs> ผู้สนับสนุนมันครับผมอาหารการกินครับ
เจ้าสิต่ออันมกไม้หาสิบนะโอ้ยขายถึงแล้วสิบบาทก็จะขายสิบห้า
อาหารอูเขาอูน้ำครับย่างแบบสดๆเลยครับผม
จิ้มไหมคะ
ย่างแบบสดๆเลยอาหารการกินสองฝั่งโขงครับผม
สามสิบพอเนาะ
ตลาดนัดธาตุพนม มาโซนนั้นจะเป็นอาหารทะเลครับผมอาหารทะเลแบบอาหารทะเลครับผมเต็มไม้เต็มมือเลยครับผมผู้สนับสนุนเพิ่นเนื้อหมูครับผมช่วงทั้งนี้เนื้อหมูใส่กรอกไงอาหารการกินหลายหลายหลายครับเนื้อหมูหมักม่วงครับผมหมักม่วงครับเป็นกองหมักจ้อยเลยหมักม่วงหมักถั่วครับผมบรรยากาศมีทั้งหาบก็มีครับผมข้าวต้มครับผู้สนับสนุนเพิ่นมันครับผมมันเหนียวกับแม่เขาห้องนี่
แฟง
มันแซงครับที่เพิ่นตุ่มมาเป็นไม้เด้อครับผมไม้ละจักบาทเด้อครับนี่
ไม่ละสิบบาท
ไม้ละสิบบาทครับพี่น้องอาหารการกินสองฝั่งโขงครับอู้เขาอู้น้ำครับอาหารโคกครับเป็นโคกทั้งทั้งนี้โคกครับปลาอืมขายดีครับผมปลาสอนและปลาคอครับผมปลาคอหน้าเลยปลาคอหน้าอาหารการกินสองฝั่งโขงครับอู้เขาอู้น้ำปลาคอหน้าปลาแม่น้ำโขงครับ
สองโลครึ่งจ้ะ
อาหารอาหารจากพี่น้องเมืองหนองบกครับแม่ค้าขายเนื้อครับผมบรรยากาศอาหารการกินสองฝั่งโขงครับเนื้องัวครับกิโลละจักบาทครับเนี่ย
กิโลร้อยแปดสิบสองร้อยสองร้อยห้าสิบค่ะ
นี่ครับพี่น้อง
มีหลายราคา รวมเครื่องในได้ค่ะ
นะครับ นะครับเอาอาหารการกินสองฝั่งโขงครับผมอู้เขาอู้น้ำครับพี่น้อง
เอาอันนึงจะเอาอันนึง
ปลาคอหน้าครับผมส่วนท่านนี้บรรยากาศปลาลุกครับบักกอกครับผมบักแตงครับบรรยากาศอาหารการกินสองฝั่งโขงครับผมพี่น้องสี่แยกภาพเราตลาดนัดไทยลาวซ้ำนี่ครับผมถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้สี่แยกเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผมคลิปนี้ซ้ำนี่คลิปนี้พอกันไหมครับ
โลแล้วก็คั่วเลยจ้ะ
สวัสดีครับครับ